เราเอาล็อกเรามาใส่ไม่ได้หรอ
ไม่ได้พี่ เออว่ะ
เราเอาล็อกเราไปใส่เลยดิ
ล็อกในกล่องอู
ล็อกในกล่องนี้เหรอไม่ไอคุณริวขับรถไปแล้วพี่
เอา
ล็อกอยู่ในรถคุณริว
เออ เนี่ย
ลืมไอ้เหี้ย
พี่แล้วรถมันไม่ล็อกด้วยอ่ะ
คนมันจะชั่วไอ้เหี้ย
เพื่อนมันอยู่ไหนวะพี่เก่งเล็ง
เนี่ย
เล็งรอที่หน้า
แล้ว
อยู่
โอเค
ชั้น 2 B4 ครับ
มันมายังอ่ะ
มันไม่มันคุยกับพี่แล้วอูมันบอกว่าช่วยเอาปืนที่จ่ออยู่หัวผมลงหน่อยนะ
มันบอกว่าอะไร เออนี่ไงมันพิมพ์นี่ไงเอาไอ้ดุ้นที่จ่อหลังหัวผมออกไปได้ไหมครับ
เนี่ยเอาออกเลย
เออ
ดี
เฮ้ยกูรู้แล้วทำอะไรดี เดี๋ยวกูสูบน้ำมันแม่งให้หมดรถเลยแป๊บนึง
เอ้ย
กูเททิ้งกันคันเนี้ย
โอ้โห
กูเททิ้งกัน
เฮีย
เอาทุกอย่างจริงๆแล้ว
เออเอาให้แม่งได้อะ
กูเททิ้ง
แต่เราไม่ต้องบอกชื่อเรามันไม่รู้ชื่อเราอยู่ดี
เทแม่ง เจอกู เฮ้ยมันขับรถหนี
มากูมีล็อกเลยสัตว์
ปิดประตูให้ปิดประตูให้ แล้วกูขโมยน้ำมันพี่โน่ปิดประตู
แล้วกูใส่ล็อกแล้วด้วยไง
แล้วกูขโมยน้ำมันไง
ใส่ล็อกไง
ปิดประตูพี่โน่ปิดประตูเดี๋ยวมันขโมยรถได้
เอากูใส่เป็น member นะ <laughs>
ปิดประตูพี่โน่ปิดประตู
ไม่ได้
แล้วพี่ทักขวางไว้พี่เฮ้ยกูไม่ได้แดกน้ำมัน
อันนี้มึงเลทกันอยู่เหรอหรือไง
ไม่กูเจอคน
ไม่ขโมยรถ
safe zone ขโมยรถแม่ง
แล้วมันเกลียวจริงไอ้โคตรเหี้ยเลย
<laughs> น้ำมัน พี่โน่ไปเอาถังมาดิพี่
มันมีถังไหมอ่ะ
มีถัง
รถมัน
มึงไม่ต้องเอารถไปมึงอะทิ้งไว้เนี่ยแหละ
ไม่มี รถไม่มี
มีพี่รถแดงมี
รถแดงอยู่ไหนอ่ะ
รถแดงอยู่ข้างหน้าเนี่ยหน้าแบงค์อะ
อยู่หน้าธนาคาร
ทิ้งแม่ง
โอเค อูมึงเอาไปเติมอีกคันนึงดิอีกคันนึงใกล้ๆอ่ะรถเราอ่ะรถเราอ่ะ
เต็มแล้วพี่ อ๋ออีกคันใช่ไหมได้
เออ
ไป
อ้าวโอ้เอาถังใหญ่เลย
ไป พี่โน่เอาถังใหญ่พี่ไปเติมคัน
ตาย เออเนี่ยกูไปเติมคันนี้ก่อน
เหลือครึ่งถังแล้วตอนนี้
กูดูดหมดอะ
ไอ้เหี้ยจะหมดแล้ว
พี่โน่เร็วถังพี่ถังใหญ่มาได้หมดเลยพี่
แป๊บนึงแป๊บนึงกูเติมคันนี้อยู่
เร็วเร็วเร็ว
โอ้รถเราเต็มเลย
เร็วพี่ด่วนๆเลยเนี่ยได้รถคืนแล้วเนี่ยคันนึง เติมน้ำมันเติมน้ำมัน
แม่งนักเลงเสียบโซนเลยเฮีย
ไป
เดน
ไม่ยอมใส่ล็อกมา
แล้วกูใส่ล็อกเป็น member แล้วนะ
ไหน เมื่อกี้แอดมินบินมาเหรอ
ใช่ใช่
เขาห้ามไหม
Stop it. ไม่
เฮ้ย
จะหมดแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรกูทิ้งอีกอ่ะกูเททิ้งกู <laughs> ไม่เปลือง
ไม่มาเติมรถตัวเองดิ
เอาไป
มันจะได้ไม่ต้องซื้อ
ก็ไปหมด
โอ้คันนี้แม่งก็น้ำมันเต็มว่ะเรารถมันสองคันเหรอ
ใช่พี่เคหมด <laughs> ดับรถดับ
ดับ เหี้ยเด็กเหี้ยใช่ไหม
ไป
เดี๋ยวขึ้นไปก่อน
รอก็ได้เนี่ยอีกชั่วโมงหนึ่งเซิร์ฟรีดูดิมึงกับกูใครจะไวกว่ากัน
ไม่
สวัสดีครับประกันครับ
<laughs>
ดีครับว่าไง
ครับว่าไง
เดี๋ยวเราลงมาเคลียร์กันหน่อยครับ รถเป็นไรเนี่ยต้องมาเซ็นนะ
ออกไม่ได้ออกไงฮะกดตรงไหน
ก็ออกไม่ได้ออกไงครับ
กด F บอกเขาดิกด F
กด F ครับกด F
โอเอฟพังนะฮะ กดหลายครั้งก็ออกไม่ได้
กดแล้วก็ออกไม่ได้
ลองกด F2 ดูครับ
F2 มันเป็นอะไรอะพี่
ย้ายที่
ย้ายที่นั่งไง
เอาเอออ่ะ
อ๋อเออ ลองกด ลองดู F2 ก็ได้ครับเผื่อประตูมันเปิดนะ
ลองเปลี่ยนที่นั่งนะฮะแต่ก็ไม่ได้
ตีนนี่
<laughs> มันพลาดตรงที่มันขับรถติดนี่แหละแล้วโดนกูดูดน้ำมัน
สัตว์
เฮ้ยเขาเล่นคนเดียวว่ะ
โอ้ยเขาเรียกคนเดียวด้วยว่ะ
จริงเหรอ
<laughs>
โอ้คืนไหมสงสาร
ไม่มีตี้เหรอครับ
เพิ่งมาเล่นวันนี้
สงสารว่ะ
รู้พี่โน่
เพิ่งมาเล่นวันนี้เลยผมใช้ความน่าสงสาร
โอ้พี่ อยู่คนเดียวใช่ไหมครับ
งั้นลงมาเดี๋ยวจอยตี้แล้วมึงก็ไอเนี่ยมึงก็ปิดรถ <laughs> ปิดประตูรถอัดหน้ามัน
อยู่กับพวกผมไหมล่ะถ้างั้นน่ะ
เสียงมึงมันไม่น่าเชื่อถืออันหนึ่ง
บอกแล้วให้พวกมึงขับรถออกไปเลยเดี๋ยวกูจะไปรอบนหลังคา มันจะต้องออกไปหาน้ำมันเว้ย
โอเคโอเค
อ่ะปะปะปะกลับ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 
แกล้งขับรถออกได้ไหมเดี๋ยวผมจะวิ่งไปฟาร์มเด็ดฝั่งนู้นนะโอเคปะ
เออปะปะปะ โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ขี่ไปหา
หรือไม่ก็ไอหนึ่งหนึ่งกับคุณริวอะกลับบ้านไปก่อนก็ได้อะแล้วเดี๋ยว
ไม่ต้องกลับก็แกล้งๆออกไปอะแหละแต่ก็ให้เงียบสักพักอะ
หนึ่งหนึ่งขึ้นมาหนึ่ง
ถังน้ำมันอยู่ไรก้าถังใหญ่อะ
ถังเล็กอยู่ไอเนี่ยคันแดง
A few moments later.
ดิ
เฮ้ยมันลงจากรถมันลงจากรถ
เฮ้ยสวยพี่โน่รอรอ
เอาสิพี่โน่เอาสิ
อ้าวแล้วใครอยู่ตรงรถอ่ะ
ก็มีพี่ไง
ไม่มี ก็มีพี่คนเดียว
อ๋อโอเค เดี๋ยวรอมันวิ่งไปก่อน
ได้ได้ได้
พี่เก่งมีน้ำไหมพี่เก่ง
เสร็จกู
อ๋อนี่ไง เหล็ก
<laughs> สวย
เสร็จกูมาตั้งมาให้กู
ได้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 กำลังไปหน่วยน้ำมันกำลังไป เฉยๆพี่เก่งอยู่เฉย
ขึ้นมา
เฮ้ยมันดันรถมันดันรถมันพุทไปมาอยู่
ๆไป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  พี่โน่เปิดประตูทิ้งไว้เหรอหรือมันเปิดไว้
ไม่
มันไม่ได้เปิด
มันต้องขยับรถไงถึงจะปิด
แล้วคือเมื่อกี้กูอ่ะวิ่งจะขึ้นใช่ป่ะแล้วมันก็มาตันกูเลยขึ้นไม่ได้
อ๋อโอเคกำลังไปกำลังไปพี่ มาแล้ว
ตอนนี้มันขึ้น help push อีโคตรชั่วเลยวะ
ความโหดร้ายของเกม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แม่งน่ากลัวว่ะ
ขึ้นรถได้ไหมขึ้นรถแล้วสลับที่ได้ไหม
ได้พี่เอ้ยไม่รู้เดี๋ยวลองดูก่อน
ลองดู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 
ปิดประตูให้ด้วยนะ
เออเดี๋ยวเป็น
สลับไม่ได้พี่
เออว่ะสลับ
ไอ้เหี้ย
คือมันเปิดประตูลงมาเหรอ
เออมันลงมากูบอกแล้วแผนกู
อันนั้นอย่างนี้ อันนี้เฮ้ยประตูปิด
มัน <laughs> โคตรเหี้ยเลยวะ
เอาแล้วกูไป
มันเห็นพี่โน่
เอา
ช่วยเขาดันทำไม
มา เดี๋ยวช่วยดันไป
เก่ง เก่งทำอะไร
เดี๋ยวช่วยดันเดี๋ยวช่วยดัน
เดี๋ยวผมลองสลับที่ดิ F2
ไม่ได้
ไปปั๊มไหนครับพี่เดี๋ยวผมช่วยดันเดี๋ยวผมช่วยถีบ
ได้ F1 ไม่ได้ว่ะ F1 ไม่ได้
พี่ถามวันนี้ปั๊มไหนพี่เดี๋ยวผมช่วยถีบ
ไปปั๊มไหนครับเดี๋ยวผมพาไปเติมน้ำมัน
แม่งโคตรฮาเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอยากได้น้ำอ่ะใครมีน้ำมั่ง
ไปซื้อเลยหนึ่ง
ซื้อดิ มานี่หนึ่งหนึ่งมาพี่มาเดี๋ยวพี่ซื้อให้
ปิดประตูไม่ได้วะ
สคำสมชื่อ
โอ้ โหออกมาเหอะโอ้
เอามาแล้วพี่
เออปิดประตูไว้
มันกดปิดไม่ได้อะดิ
มันค่อยๆเข็นออกเว้ยไอ้เหี้ย
มันกดปิดไม่ได้เพราะมันพุชอยู่อะ
อันหนึ่งอะ ไอ
พี่โน่นั้นเรายืน
วางที่พื้น
ค้างแม่งอย่างเงี้ยแหละ
ก็นี้ก็ยืนค้างอยู่เนี่ย
กูยืนเนี่ย
พี่เก่งเอานี่เลยเหรอ
ใครว่างไปฟาร์มเหล็กด้วยนะ ไปเอาอะไรกล้ามาพี่เก่งน่าจะหลุด
ถ้าคุณป ล่อยแล้วไปหารถคันใหม่มันจะหาง่ายกว่านี้นะ
ใช่ผมก็อยากจะบอกแบบเดียวกันพวก คุณแต่ปล่อยพวกคุณอาจจะหาง่าย
บอกอะไรวะ
อะไรพูดอะไรนะ
มันบอกว่าผมก็อยากจะบอกแบบเดียวกันกับพวกคุณนี่แหละถ้าคุณปล่อยคุณก็อาจจะหาง่ายกว่านี้ก็ได้นะ
ผมไม่ต้องการหารถ
ผมได้รถแล้วนี่รถผม
เออนี่รถผม
ผมจะหารถทำไมเพราะว่านี่รถผม
<laughs>
ถ้าคุณอยากได้คืนคุณก็ต้องไปฟ้องเอา
อยากซื้อระเบิดสักลูกมาปาใส่พวกนี้วะ
ผมก็อยากจะบอก ถ้าคุณอยากจะต้องใช้ความอดทน
ต้องใช้ความอดทน
แต่ว่าคุณรอไปนะดูซีรีส์รอ
พูดอะไรวะ
เขาบอกแล้วว่าคุณรอไปเดี๋ยวผมสูบบุหรี่รอ
ทำไมเก็บอันนี้ไม่ขึ้นวะ
เดี๋ยววิ่งไปเก็บไม้ตรงนี้
เนี่ยกูได้ละ2 อันหนู
ใส่มาใส่มาใส่มา แล้วเดี๋ยวใครสักคนหนึ่งอ่ะไปนั่งตรง F2 นะเคปะแล้วเดี๋ยวรอกด F1 ตอนมันเป็นลม
หินใหญ่6 ก้อน
มีกระดาษไหม ขาดไม้อยู่ท่อนหนึ่งแล้วก็กระดาษอ่ะไม่ก็ดินปืนอะไรก็ได้
นี่ไงนี่ไงไม้
แล้วหินใหญ่อ่ะ
ท่อนหนึ่งครบหินเดี๋ยวหาหินหินไม่ยากเลย
หาเศษผ้าหาเศษผ้าด้วยหาเศษผ้า
ตัดผ้าเลย มีนะผ้า
ได้
นี่เลยโอ้ กูเสียสละเอาให้
มีว่าหนึ่ง ได้เอาว่าหนึ่ง <laughs> ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด
ไอ้เหี้ยมันมีคนหนึ่งชิลสุดเลยยืนตกปลา
<laughs> ใครวะ
เหี้ย
พี่เก่งพี่มาช่วยงานช่วยการกันบ้างพี่
พี่ไม่สามารถออกจากสถานะตกปลาได้พี่ไม่เข้าใจ
พี่กดตัว B ไหมกดตัว B อีกรอบนึงตัว V ดิ อ่ะ
มาแล้วโอ้
ไปมาจุดไฟดิ ใค
จุด
รมีไฟแช็กบ้างเร็ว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 
ไฟมี
จุดจุด นั่นแหละ
สี่แล้วกัน
ได้มันพยายาม
เดี๋ยวมันพยายาม
แสดงว่าเริ่มเห็นผลแล้ว
มันร้อนลนไง
ร้อนร้อนกูบอกเลย ร้อน มามา มันหันมองไปมองมา
มันจบแล้วอนาคิน เฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงอะไรดังกิ๊บมาเมื่อกี้
นั่นดิ
ไม่รู้สิ
เกมผมอยากเล่นอ่ะ
เดี๋ยวใครชุดแดงอยู่ข้างหน้า
แอดมิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยแอดมินจริงด้วยแอดมินรู้ว่าแบบความชั่วพวกมึงแม่งระดับตำนาน
อ๋อ
เฮ้ยมันถอดเสื้อผ้าแล้ว
ถอดชุดมันถอดชุดมันถอดหมด
ร้อนเหรอครับ
มันถอดเสื้อผ้า
ร้อนแบบร้อนแบบนี้ระวังเป็นลมแดดนะครับ
ไม่ต้องพูดกับมันไม่ต้องพูดกับมันไม่ต้อง มันถอดหมดเลย
รถจอน
ขอบคุณสำหรับเสื้อผ้านะครับขอขอบคุณสำหรับเสื้อผ้านะครับ
เอาดีมึงเอาดี มึงเอาดีมึงเอาดี มึงเอาดี
เฮ้ยเสื้อชุดนั้นนี่อู
มันทิ้งไว้ไหนวะพี่
เฮ้ยเอาชุดมันอยู่ไหน
เฮ้ยเก็บชุดมันมาให้หน่อย
ชุดมันอยู่ไหน
มัน ผมได้แต่กางเกงอ่ะกางเกงกับเกงในว่ะ
ดูไม่เป็น
พี่ดูเช็คเรื่อยๆนะพี่พยายามเช็คแบบบ่อยๆ
เออพี่เปิดหน้าเมตาค้างไว้เลยก็ได้ถ้างั้น
ตอนนี้มันร้อนว่ามัน50 50อ๋อพี่มันพยายามดันออกมาใช่ปะมันทำให้มันเข้าใกล้ไฟเรื่อยๆ
เออ
ใช่
ไปตรงตีนเลยเอ้ย
กูเติมให้เพื่อนกูเติมให้ไม่เป็นไร
มาเชเต้กูใส่กางเกงในสัตว์ทุเรศชิบหาย
เติม กูเติมไว้ช่วยเติมหน่อยช่วยเติมหน่อย ได้แสบมาก เฮ้ยมันติด hyperthermia แล้ว
กลายเป็นลมไอ้สัตว์
เนี่ยวิ่งตรงไป
เฮ้ยมันล้มแล้วมันล้มแล้วมันล้มแล้วเออ
ล้มแล้วเหรอ เปลี่ยนขึ้น
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
กูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วมึงมาค้นตัวมันได้ป่ะมึงมาค้นตัวมันได้ป่ะ
ปิดประตูปิดประตูหน่อยปิดประตูหน่อย
เติมน้ำมันเติมน้ำมันเติมน้ำมัน
เอารถออกเอารถออกเอารถออก
เติมน้ำมันเติมน้ำมัน
ผมปิดประตูให้ผมอู้ถอย
ไปขึ้นคันนู้นไปขึ้นคันนู้น
พุทเอาไหมพุทเอาไหมไฟอะไฟพุทเอาไหม
พูดเอาหน่อย
ค้นตัวมันค้นตัวมัน
คนแล้ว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 
เออ
ไปอุ้ยมีปืนเข้าไปเข้ารถเข้ารถมาร์ค18
นั่นแหละใส่รถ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  มันมาแล้ว
บอสปิดประตูให้หน่อยบอสอ้าว
โอเคไปเติมน้ำมันให้เติมน้ำมันให้
ปิดละ เติมน้ำมันให้หน่อยเติม มันไปแล้ว
ปิดประตูให้หน่อยปิดประตูให้หน่อย
เดี๋ยวเซิร์ฟมันจะรีนะพี่เติมแล้ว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 ไป
มาเติมน้ำมันให้กู
เออเนี่ยพี่จะเอารถออกก่อน
ขับออกขับออกก่อนออกไปในที่ที่มันแบบ มันวิ่งตามมันวิ่งตาม
มันวิ่งตาม กูไปละ
ไปละเจอกัน
บอกมัน
เฮ้ย2 นาทีเฮ้ยเราต้องยังอยู่ใน safe zone อยู่
ใช่ใช่พี่
ก็หาที่จอดก่อนหาที่จอดก่อน
หาที่จอดก่อน
ว่ามันไปไหนแล้ววะเดี๋ยวผมลองดูนี่มันอยู่ไหนละ อ้าวเขาหายไปไหนแล้วอะ
มันคงแบบห่วยเอ้ยไปเล่นไรสัตว์
เออ
เดี๋ยวมันหายไปไหนแล้ววะ อ้าว
ร้องไห้แล้วมั้ง
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่มันมายืนอยู่หน้าเนี่ยหน้าทางน้ำอ่ะ
หนึ่งอย่าลืมลงจากรถนะเซิร์ชจะรีแล้ว
นี่เขายืนอยู่นี่
แบบเอาไงต่อดีกับชีวิตวะ
มาเชเต้กู
มาเจเต้หมดแล้ว
หมดความขลังเลยมาเชเต้กู
ไม่ชุดมาเจเต้มาวะ
ยืนมองนะ เพราะฉันนั้นยังตั้งตัวไม่ทัน ตอนเธอไป
โคตรเหี้ยเลยสัตว์
ไม่ได้แล้วสักครับ โอ้ย เฮ้ยเขาออกเกมไปแล้วพี่